มาใหม่มาใหม่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เด้อวันนี้ค่อยสิพาซุมเจ้ามา มาผัดอกไก่ ค่อยสิผัดอกไก่ใส่ ใส่ใบกะเพราซื้อใบกะเพรามาแล้วตั้งแต่วันวันศุกร์น่ะจนถึงรุ่นมันเย็นคักหลาย ตั้งแต่วันศุกร์ค่อยสิผัดใบกะเพราใส่ เนาะหน่อไม้หน่อไม้กระป๋องหน่อไม้กระป๋องซื้อมาซื้อมาจังซี่แล้วก็ค่อยค่อยมากินหมากนี้เนาะมะเขือพวงค่อยก็จะเอามา มะเขือพวงใส่น้ำมาแห้ง <laughs> ค่อยว่าค่อยสิซอยซอยอันเฮ็ดใส่น้ำ เดี๋ยวค่อยสิซอย จะอกไก่เด้อนี่คืออกไก่ เดี๋ยวค่อยสิมาเอ็ดเอ็ดวิธีให้เบิ่งเอ็ดอันอันผัดแบบบ่ใส่น้ำมันให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวค่อยขอเวลาซอยซอยเนื้อก่อนเนาะจ้ะเนาะจะเข้าเด้อเดี๋ยวค่อยสิมาผัดให้เบิ่งเด้อ มาเลยจ้ะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะหั่นเรียบร้อยแล้วผักกะล้างแล้วก็เด็ดเด็ดไว้ใส่นี่แล้วเรียบร้อยเนาะเครื่องปรุงค่อยที่ค่อยสิใส่ค่อยก็สิมีแต่อันนี้แหละเด้อจ้ะเด้อ หอย ซอส ค่อยมากินมักกี้เนาะค่อยมากินมักกี้ค่อยก็สิซื้อมักกี้ค่อยแต่ค่อยสิบ่ใส่น้ำตาลนะจ๊ะเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็บ่เมนเฉพาะน้ำตาลค่อยใส่น้ำน้ำค่อยเทใส่กระทะแล้วเด้อ ค่อยจะผัดใส่ใส่น้ำเพราะว่าค่อยถือคติที่แบบว่าถ้าค่อยจะกินข้าวเนาะค่อยกินข้าวค่อยจะ พยายามบ่กินน้ำมันใจ ง่ายๆแค่นี้แหละ ค่อยถ้าค่อยอัน ค่อยกินข้าวค่อยจะบ่ใส่น้ำมันค่อยก็เลยอันผัดส่วนผักถ้าค่อยผัดค่อยก็ผัดใส่น้ำใส่น้ำเอา ถ้าสิจ่อยกว่านี้มันก็จ่อยได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่า ว่าอีหยังดิ มีคนห้าม <laughs> มีคนห้ามไว้ ค่อยจะป้ามันเดือดซะก่อนเนาะป้าให้มันเดือดแต่ค่อยจะเอาไก่ลงไปโค่ก่อนเด้อก่อนที่ค่อยสิสิใส่อันนี้ กระเทียมใส่กระเทียมกับมะพริกตำตำไว้แล้วตำไว้แล้วเอามาคิดเสือซามหน่อยเพราะว่า ผัดกะเพรามันต้องเผ็ดหน่อยจักหน่อยเนาะสามหน่วยมันก็สิเผ็ดสำหรับค่อยมันสิเผ็ดเติบอยู่สำหรับค่อย บางอาจมากๆแต่ว่าก็คิดว่าหวังว่ามันคือสิบ่เผ็ดหลายปานใดนะ หลังจากเขาล้นแล้วเนาะเขาผัดนี้จักหน่อยแล้วนี่เฮ้อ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 ไก่เขามัน จากขัดหาดจักหน่อยเนาะค่อยก็เอาอัน กระเทียมกับอันนี้ใส่กับมาพริกใส่ ผัดใส่กันให้มันหอมเนาะมันหอม ผัดคนไปเรื่อยๆเอ้ย สูตรค่อยเด้อจ้านี่เด้ออันนี้อันสูตรเพื่อสุขภาพเด้อจ้าเด้อ แซ่บบ่แซ่บสั่งมัน สูตรเพื่อสุขภาพล้วนๆเพื่อสุขภาพเด้อจ้าเด้ออย่ามาอีหยังจริงจังกับค่อยคักเลยเด้อ แต่ค่อยเอ็ดเธอเบิ่งนะว่าค่อยกินจั่งใดเนาะค่อยกินจั่งใดถ้ากินเนื้อน่ะ เนื้อเนี่ยจั่งซี้ก็สิผัดอกไก่เอ็ดหยังเนาะค่อยจะใช้ค่อยจะใช้ ใช้น้ำแทนน้ำมันบ่เป็นหยังดอก ค่อยก็สิลนมันไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะ ลนจนอันนี้เรา เนื้อไก่เรามันได้ได้ที่เนาะจ้ะเนาะ มันอาจจะบ่หอมค่ะคือเราใช้น้ำมันแต่แต่มันก็ มันก็หอมอยู่ ไผมักน้ำน้อยก็ใส่น้อยเนาะจ้ะเนาะไผหนักมักน้ำหลายก็ใส่หลายว่าซะง่ายๆ ค่อยก็สิลนมันปะนะปะมันไว้จั่งซี้แหละ ให้เนื้อไก่ค่อยมันสุกให้เนื้อไก่สุก จักหน่อยแล้วจั่งสิมาปรุงปรุงรส พอไก่มันสิอยากเริ่มสุกเนาะค่อยก็สิใส่ใส่หมากอันนี้เด้อมะเขือพวง เพราะว่าหมากอันนี้มันก็สิอยากสุกสุกยากแหน่เนาะจ้ะเนาะค่อยก็เลยสิเสิร์ฟอันนี้ลงไปก่อน หน่อไม้เราก็ใส่ไปได้เลยเพราะว่าหน่อไม้มันบ่เปื่อยอยู่แล้วเนาะมันบ่เปื่อยอยู่แล้วแต่ว่าเห็ดเราต้องปะไว้อีกจักหน่อย เพราะว่าค่อยใส่เห็ดเข้าไปนำเพราะว่าเห็ดมันเหลือในตู้เย็นบ่แม่นหยังดอก มื้ออื่นมันสิได้ทิ่มนะมันมันสิใช้การบ่ได้ ก็ใส่ง่ายๆ เจ้า นี่เห็ดของเรา เอาไว้ใส่ทีหลัง ก็คาลนมันเด้อจ้าเด้อคาลนมันคาลนมันให้มันเข้ากัน <laughs> คาลนคาลนโอ้ยน้ำฟงน้ำฟง คาลน ตอนนี้เราสิมาปรุง ปรุงรสเด้อจ้าเด้อปรุงรสชาติมัน ถ้าจะปรุงรส ปรุงรสชาติ ค่อยบ่มีแนวตรงแนวหยังเลยเด้อจ้าเด้อค่อยสิเอาตามตามใจค่อยเลย สูตรตามใจฉันว่าซะง่ายๆเด้อจ้าเด้อ สูตรเนี่ยคือสูตรตามใจฉันบ่มีสูตรบ่มีอิหยังกำกับอันมักกี้ค่อยหมักมักกี้ ค่อยหมักมักกี้ ค่อยก็สิใส่มักกี้หลายๆ ค่อยก็สิใส่แม็กกี้ของค่อย แล้วก็คาลนให้มันเข้ากันเด้อจ้าเด้อคาลนให้มันเข้ากัน แล้วแต่ผู้ใดหมักเนาะจ้าเนาะน้ำน้อยน้ำหลาย แต่ค่อยค่อยค่อยหมักยามผัดยามจั่งซี้นะค่อยหมักน้ำ <laughs> ค่อยบ่มักกินแห้งๆบ่แม่นหยังดอกค่อยหมักน้ำค่อยผสมใส่กับข้าวแล้วมันพอดีแซ่บบ่แม่นหยังดอกเนาะค่อยค่อยหมักค่อยก็สิสูตรของค่อยไปจั่งซี้ ลองเฮาลองเบิ่งรสชาติมันสิเป็นจั่งใด รสชาติมันจะเป็นจั่งใด อืม โอ้ได้การได้การ การเอ็ดเฮากินเนาะจ้ะเนาะเฮาเอ่อถ้าไผ อดน้ำตาลบ่ได้จั่งซี้ก็ใส่กับกับแนวกินได้เด้อจ้าเด้อแต่ว่าค่อยค่อยตัดปัญหาออกเลยค่อยบ่ใส่ ตัดปัญหาไปเลยค่อยค่อยค่อยจะบ่ใส่น้ำตาลเลย ค่อยจะบ่ใส่น้ำตาลเลย แต่รสชาติใช้ได้แล้วพี่น้องรสชาติใช้ได้ เพราะว่ามันอาจสิเป็นไปได้ที่แบบว่าค่อยเคยชินกับรสจั่งซี้เนาะ ลูกค่อยคือกันแรกๆมันมันบ่เคยชิน มันบ่เคยชินมันก็เกือบตาย ตอนมันกินกินแนวกินค่อยบ่ใส่น้ำตาล <laughs> มันเกือบตาย <laughs> แต่ตอนนี้มันก็ปรับสภาพมันได้แล้ว อันนี้อันคือค่อยกินเนื้อเด้อจ้ะเด้ออันถ้าทงมาสายเนื้อเนาะเขาจะเอ็ดแบบนี้กินเด้อจ้ะเด้อ อันนี้มันคือสายเนื้อสายเนื้อโดยเฉพาะ อันนี้มาเฮ็ดมาใส่มัน เอาเฮ็ดมาใส่ เอ็ดแนวนี้เลยจ้ะค่อยเอ็ดแนวกินง่ายๆจังซี่ล่ะค่อยบ่มีสูตรบ่มีหยังของค่อย บ่มีสูตรบ่มีอิหยังหลายคือค่อยค่อยหมักอิหยังค่อยก็เอาอิหยังเอาอันนั้นมาใส่เลยค่อยว่าซะง่ายเนาะค่อยหมักกินอิหยังค่อยก็เอาอันนั้นมาใส่ ค่อยก็สิผัดใส่กันจังซี่ล่ะเทื่อสุดท้ายเราก็สิเอาใบกะเพราลงเนาะจ้ะเนาะ ค่อยจะบ่มีสูตรตายตัวบ่มีอิหยัง ก็คือแบบคือว่าแหละน้ำตาลถ้าตัดถ้าตัดได้ก็ตัดเลิกได้เลิกว่าซะง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเราก็มีมื้อพิเศษให้เราอยู่แล้วเนาะอาทิตย์ละเทื่อค่อยจั่งซี้ค่อยจะมีมื้อพิเศษให้ค่อยอยู่แล้วก็คืออาทิตย์หนึ่งประมาณสองเทื่อนี่แหละที่ค่อยกินน้ำตาลได้กินของหวานได้กินขนมกินนมกินเนยได้ตามที่ค่อยอยากกินเนาะค่อยจะกิน กินแบบให้มันจุใจหนำใจเลยเนาะ นี่ก็คือแบบ การฝึกเราเนาะฝึกฝึกวินัยให้ตัวเราเองว่าซะง่ายๆเนาะว่าเราสิเลือกเอาแบบใด ว่าเราอยาก อยากได้สุขภาพดีบ่คือเราบ่อยากได้ว่าซะง่ายๆเนาะเราอยากจ่อยบ่คือเราอยากอ้วนแค่นั้นแหละ เพราะว่าการกินตามจือปะเรา ดุๆหลายมันก็บ่ค่อยดีบ่แม่นหยังดอก ฝึกให้มันเป็นวินัยฝึกให้มันเป็นกิจจลักษณะมันก็สิง่ายเอง อาทิตย์แรกสองอาทิตย์น่ะมันอาจจะยากยากแหน่เนาะแต่ว่าถ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วแล้วหั้นซุมเจ้าสิรู้เลยแบบว่าเออ มันบ่ได้โหดร้ายความคิดเรา บ่ได้โหดร้ายปานนั้น หืมได้การแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ไม่ต้องเติมอย่างอีกต่อไปเลย เนื้อไก่อกไก่มันก็หวานอยู่แล้วแสบอยู่แล้ว ค่อยกับสีห้อยเบอร์นี่ค่อยลงเลยเด้อเบอร์กะเพราค่อยลงเลยแล้วกะ เป็นการสำเร็จสำเร็จ <laughs> เป็นการสิ้นสุดของการผัดกะเพราไก่ของค่อย กะเพราไก่ในต่างแดนเด้อจ้าเด้อ นี่แหละมันก็เอเจนซี่แหละมันก็สิเป็นจั่งซี้ถ้าผู้ใดมักน้ำอีกก็ตื่มน้ำใส่อีกแล้วเนาะไผบ่มักก็เอาส่ำนี้เลยแหละ สำหรับข้อยข้อยก็ถือว่าโอเคแล้วนี่ถ้าไผอยากกินไข่ดาวทอดไข่ดาวใส่ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ต้มต้มเอาต้มเอาต้มเอามากินกับเอามันมันจะดีกว่าเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าข้าวเรากินกับข้าวหั่น การกินข้าวหลีกหลีกเลี่ยง ถ้ากินข้าวเพื่อหลีกเลี่ยงไขมันบ่แม่นหยังดอกข้าวกับไขมันมันบ่เข้ากัน เพราะว่า ตราบใดที่กินนี้ลงไปมันสิไป อันอิหยังเกาะเขาเว้าอะ ไปเผาผลาญข้าวเราแล้วไขมันมันสิเก็บลงทันทีนี่แหละคือสาเหตุของการเอ่อมีท้อง ที่ท้องเขาสูงท้องน้อยนะจ๊ะค่อยก็สิปิดไฟแล้วไปเลยจ้ะเด้อ งิบปิดไว้แล้วค่อยก็สิเสร็จแล้วล่ะจ้ะ ผัดไก่ สีสันมันอาจจะบ่สวยงามปานใด บ่เป็นตาแซ่บปานใดแกแต่แต่ สำหรับข้อยแซ่บ <laughs> ค่อยมีข้าวเด้อข้าวค่อยกินกับเนาะจ้ะเนาะค่อยสิเอามา อ่างคุณเตา อันนี้มันเป็นข้าวอันเด้อ ข้าวดำ แบบนี้ค่อยจะมีค่อยจะมีกล่องซื้อข้าวดำค่อยโดยเฉพาะนะจ๊ะเนาะ อันนี้ข้าวดำ ข้าวดำ หืมเขาจะหุงข้าวสิได้กินกับ ข้าวธรรมดาค่อยก็มีสองกระสอบ ข้าวเหนียวกระสอบหนึ่งข้าวเจ้าสองกระสอบก็สั่งยังไง แต่กะแต่กะบ่ค่อยค่อยบ่ได้ค่อยได้กินกับข้าวดูเนาะคือจังวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ค่อยอาจจะได้กินข้าวอยู่แต่วันจันทร์ฮอดวันศุกร์นี่ค่อยส่วนมากค่อยจะกินอันมันฝรั่งคือกินเส้นเพราะมันง่ายบ่แม่นดอกพี่น้องค่อยบ่จำเป็นต้องไปเอ็นทานเอ็ดเนี่ยมันง่ายสำหรับค่อยอันใดมันง่ายค่อยก็กินอันนั้นว่าซะง่ายๆแค่นี้แล้วนะจ๊ะเนาะเอามาฝากเนาะมาฝากมาให้เบิ่งว่าการเอ็ดแนวกิน ให้เจ้าของกินแบบกินลีนกินจังซี่มันเป็นจั่งใดหั้นนะ ฝึกให้ได้เอ็ดให้ได้แล้วมันก็จ่อยเองแล้วก็เฮากับหุ่นที่เฮาเฮาก็สิเอง มื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันมื้อหน้าเนาะจ้ะเนาะวันนี้